เลือดแม่เท่ากับนมลูก วันนี้ MaeNui จะพาแม่ๆไปหาคำตอบว่าคำนี้ไม่เกินจริงค่ะ เพราะเวลาที่ลูกดูดนมสมองของแม่จะส่งสัญญาณหลั่งฮอร์โมนโปรเลคตินตัวแรก เพื่อกระตุ้นและก็ผลิตน้ำนม หลังจากนั้นฮอร์โมนออกซิโทซินก็จะกระตุ้นให้น้ำนมไหลออกมาทางท่อน้ำนม ส่งมาที่ปลายหัวนม นั่นหมายความว่าน้ำนมทุกหยดคือสายใยชีวิตที่ผูกโยงกัน ทั้งหัวใจแม่ หัวใจลูก และร่างกายของเขาค่ะ อย่างที่แม่ๆทราบกันดีนะคะ นมแม่ไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือภูมิคุ้มกัน ความอบอุ่น ความรักที่ลูกจะได้รับเต็มๆจากอกแม่สำหรับคุณแม่ยุคใหม่ที่อยากให้นมแม่ต่อเนื่องไม่มีสะดุด และต้องการวางแผนทำสต็อกน้ำนมเพื่อให้เจ้าตัวเล็กได้กินนมแม่ในระยะยาว การมีเครื่องปั๊มนมคุณภาพดี และบริการหลังการขายที่ดีจะช่วยให้การปั๊มนม การวางแผนที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของคุณแม่ง่ายมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญปัจจุบันนี้นะคะ เครื่องปั๊มนมมีหลากหลายฟังก์ชัน หลากหลายรูปแบบ ให้คุณแม่เลือกทั้งแบบมีสายไร้สาย แบบ hands free ไม่ต้องจับ เลือกใช้งานที่เป็นเกรดโรงพยาบาลเป็นมาตรฐานปลอดภัย คุณแม่ก็จะมั่นใจได้ว่าเจ้าตัวเล็กจะได้รับน้ำนมแม่ครบถ้วนและก็สม่ำเสมอค่ะ MaeNui เชื่อว่าคุณแม่เก่งกว่าที่คิด ร่างกายของคุณแม่ถูกสร้างมา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้ว มั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกหยดน้ำนมของคุณแม่มีคุณค่ามหาศาลสำหรับเจ้าตัวเล็กเสมอ แม่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถใช้บริการการโค้ชนมแม่พร้อมเครื่องปั๊มนมที่เป็นงานมาตรฐานได้ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่อยากจะเสียเวลาลองผิดลองถูก หรือเลือกเครื่องปั๊มนมยังไม่ได้ และตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเป็นแบบมีสายหรือว่าไร้สาย สามารถทักมาพูดคุยปรึกษาสอบถามกับ MaeNui แบบส่วนตัวได้เลยนะคะ อยากให้แม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MaeNui ไว้ เราจะได้เจอกันทุกวันและก็รู้จักกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่างานบริการของ MaeNui เน้นการปั๊มนมที่ถูกต้อง และก็ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมเป็นหลัก เมื่อร่างกายของคุณแม่หลั่งน้ำนมเป็นไปตามกลไกหลักของธรรมชาติ คุณแม่ไม่ต้องใช้ยากระตุ้น ไม่ต้องใช้อาหารเสริมเลยค่ะ และก็จะทำให้คุณแม่มีประสบการณ์การปั๊มนมที่ดีที่สำคัญนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้กล้ามเนื้อเต้านมล้า เนื้อเยื่อเต้านมอักเสบฉีกขาด คุณแม่จะได้เรียนรู้โครงสร้างเต้านมของตัวเอง เข้าใจการเตรียมเต้านม และการดูแลเต้านมหลังจากที่ใช้เครื่องปั๊มนม หรือหลังจากที่ให้น้องเข้าเต้าเสร็จทุกครั้ง แบบนี้จะช่วยป้องกันปัญหาเต้านมที่จะตามมาในระยะยาวได้ ไม่ว่าจะเป็นลดอาการหน้าอกหย่อนคล้อยเสียรูป ช่วยให้ตรงบริเวณหัวนม และก็รอบลานนมฐานลานนม คงรูปได้ดีป้องกันปัญหาแตกลายที่จะตามมา เมื่อคุณแม่เลิกให้นมน้องแล้ว รูปทรงเต้านมโครงสร้างต่างๆ ก็จะยังคงรูปสวยงามเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ MaeNui แวะมาพูดคุยและก็ให้กำลังใจคุณแม่เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเป็นเรื่องนมแม่ให้ MaeNui ดูแลนะคะ